ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้า เบื้องลึกGripenทัพอากาศรบได้ทุกสนามบิน ดับซ่าสยบเพื่อนบ้าน เจอพิสัยจรวดนำวิถี จากที่มีการรายงานค่ะ ถึงความสำเร็จอีกขั้นที่สำคัญของกองทัพไทย โดยกองทัพอากาศค่ะ ได้ทำการทดสอบยุทโธปกรณ์ทางการรบท่ามกลางสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้าน และโลกที่กำลังเผชิญหน้ากัน ซึ่งสำหรับประเทศไทยค่ะ ก็มีการเตรียมความพร้อมที่ดีเช่นกันทั้งนี้เหตุการณ์ที่สำคัญที่กองทัพไทยพึงมีการโชว์ศักยภาพ ทำให้ไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านที่ได้เห็น แต่หมายรวมถึงทั่วโลกด้วยกับเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยทั้งภาพค่ะและก็ข้อมูลถูกเผยแพร่ผ่านทาง Facebook กองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็มีเนื้อหาต่อเนื่องกันดังนี้กุญแจสำคัญ สี่ ด้านเพื่อไขประตูสู่ความสำเร็จของภารกิจการทดสอบGripenขึ้นและก็ลงทางหลวง สี่สองแปดเจ็ด ขีดความสามารถของนักบิน ความพร้อมด้านอากาศยาน ความร่วมมือร่วมใจ ความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้า ผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งตลอดระยะเวลา แปดสิบแปด ปี กองทัพอากาศมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อพัฒนาขีดความสามารถและสร้างความร่วมมือในทุกๆด้าน เพื่อปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้าไทย และความมั่นคงของพี่น้องประชาชนชาวไทย ขณะที่เมื่อภาพและก็เหตุการณ์ค่ะถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนค่ะเข้าไปร่วมรับชมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยความชื่นชมต่อกองทัพไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพอากาศทั้งยังมีการสอบถามถึงอาวุธและส่วนประกอบของเครื่องบินบางอย่าง ซึ่งก็มีบุคคลค่ะเข้าไปตอบคำถามดังกล่าวเช่น ใช่เมทิโอเปล่าครับ ลูกล่าง และก็มีการเข้าไปตอบว่า missing v f i m I R I S T ครับ ต่อมาค่ะทางเพจ Facebook ของกองทัพอากาศไทย ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงภารกิจดังกล่าวอีกครั้งว่าจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ความสามัคคีและความร่วมมือของคนในชาติเป็นพลังสำคัญที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ และเราจะร่วมยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ไปด้วยกัน กองทัพอากาศประสบความสำเร็จในการนำเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบที่ ยี่สิบ ก Gripenลงพื้นถนนทางหลวง หมายเลข สี่สองแปดเจ็ด ที่ใช้เป็นสนามบินชั่วคราว สำหรับเป็นฐานปฏิบัติภารกิจเพื่อความมั่นคงของชาติได้อย่างปลอดภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการทดสอบขีดความสามารถของGripenในการขึ้นและลงถนนครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญ ตามยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้าของเครื่องบินขับไล่ ให้มีความอ่อนตัวในการวางกำลังเมื่อเกิดสถานการณ์ โดยสามารถปฏิบัติภารกิจได้จากทุกสนามบิน หรือพื้นที่ที่มีความเหมาะสมทั่วประเทศไทย ขีดความสามารถในการบินขึ้นลง โดยไม่ใช้สนามบินของ Gripen เป็นไปตามข้อกำหนดและคู่มือของทางบริษัทผู้ผลิต ซึ่งกองทัพอากาศได้มีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอน จากการทดสอบลงสนามบินสั้นที่กองบิน ห้า การลงพื้นที่แคบที่แท็กซี่เวย์กองบิน เจ็ด ที่มีความกว้างเท่ากับพื้นที่จริง และการฝึกการบินจำลองโดย Simulator เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักบิน อีกทั้งกองทัพอากาศได้ทำการศึกษาปัจจัยอื่นๆอย่างรอบด้าน เพื่อกำหนดพื้นที่และมาตรการให้การปฏิบัติครั้งนี้เกิดความปลอดภัย และลดผลกระทบที่มีต่อประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากการบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายในกลาโหม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่สนับสนุนให้ภารกิจด้านความมั่นคงของประเทศประสบผลสำเร็จ เกิดเป็นภาพของความร่วมแรงร่วมใจของคนในชาติ กองทัพอากาศต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่และผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจในครั้งนี้ เริ่มจากเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน กรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จังหวัดสงขลา กระทรวงมหาดไทย บริษัทโทรคมนาคมจำกัด บริษัทวิทยุการบินจำกัด ท่าอากาศยานหาดใหญ่ สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนชาวฉลุงจังหวัดสงขลา รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยที่สนับสนุนทุกท่าน กองทัพอากาศขอให้คำมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่ากำลังพลของกองทัพอากาศจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนาขีดความสามารถในการปกป้องอธิปไตย และความมั่นคงของชาติ เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ